อันนี้เป็นบรรยากาศในที่ทำงานของผมนะครับ ผมมาทำงานอยู่ที่นี่ร่วมกับเพื่อน อันเป็นที่รักของผมคนนี้เนี่ยก็ประมาณ ห้า ปีแล้วนะเราทำงานร่วมกันมา ตัวของผมเนี่ยนะครับจะเป็นคนพิการทางสายตาก็คือตาบอดนะครับ ส่วนเพื่อนของผมคนนี้นะครับเขาก็จะเป็นคนพิการทางหูนะครับ ก็คือไม่ไม่สามารถพูดได้เหมือนกับคนปกตินั่นเองนะครับ แต่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยนะครับ ยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะฮะเขามีความรับผิดชอบ ตรงกับเวลาดีมากเลยนะครับในช่วงที่งานก็ว่ากันไป แต่พอช่วงที่ว่างจากงานเนี่ยนะครับ ผมเองก็มาอยู่กับโทรศัพท์มือถือมาอยู่กับโซเชียลเขาเองก็ เช่นเดียวกันครับ ไปอยู่กับโทรศัพท์มือถือไปอยู่กับโซเชียลไปอยู่กับเพื่อนๆในกลุ่มของเขาผมเองก็มาอยู่ในกลุ่มของผมอ่าและทีนี้เราจะพูดคุยจะติดต่อกันได้ยังไงระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันเพียงสองคนเนี่ย ใช้ไลน์ครับเพื่อนๆครับ ใช้ไลน์ติดต่อถึงกัน ผมจะคุยอะไรกับเขาจะ กระเซ้าเย้าแหย่จะพูดเล่นพูดจริง จะพูดในเรื่องงานก็ใช้ไลน์ครับเขาเองมีอะไรจะพูดคุยกับผมจะปรึกษาหารือจะนู่นนี่นั่นกันเขาเขาก็ ใช้ไลน์ครับ นี่แหละครับ ความเป็นจริงของชีวิตที่คนพิการสองประเภท มาทำงานร่วมกันในสถานที่เดียวกัน แล้ว เราในนามของเจ้าหน้าที่ ของสถานบริการที่นี้เนี่ย มีเราแค่สองคน ทุกๆสัปดาห์ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะโดยเฉพาะช่วงบ่ายของวัน มีเฉพาะผมแล้วก็เขาเป็นคนพิการกันทั้งสองคนแล้วก็ต่างประเภทกัน จะเป็นอย่างนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับ อืมแต่ว่าการให้บริการ ของเราเนี่ยก็ได้รับความอบอุ่นจากผู้ รับบริการโดยเสมอมานะครับเขาก็ให้กำลังใจกับเรามาโดยตลอดนะครับ นี่แหละครับเป็น ความจริงของชีวิตที่ มันได้สีสันมากเลยทีเดียวนะฮะ แม้ว่าจะไม่เคยเจอกับ ภาพบรรยากาศเหล่านี้แต่ที่นี่ มาเจอกันได้เลยครับ รับรองว่าทุกคนทุกท่านที่แวะ วนมาเยี่ยมชมที่นี่ต้องเจอกับบรรยากาศนี้ หนึ่งคน เป็นใบ้และก็อีกหนึ่งคนก็ตาบอด นะครับ แล้ว เราก็เป็นเพื่อน ที่รักแล้วก็ห่วงใยต่อกัน ทั้งที่เขาเองก็ไม่ ได้อยู่ในสายตาของผม และผม พูดไปเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเข้าหูเขา แต่ในความเป็นจริงของชีวิตแล้วก็คือมีสีสันมากเลยทีเดียวครับ